ที่รักคะ
ว่าไง
ทำไมวันนี้ที่รักแต่งตัวแปลก
วันนี้ฉันได้งานใหม่อ่ะม่วง
ๆฮะ งานใหม่เหรอ งานอะไรอะ
งานที่เป็นมือปืนรับจ้าง เขาล้อเล่น
อ้าว เร็วๆ รีบพูดมาเร็วๆ ก่อนที่ฉันจะไปบรรจุกระสุน
อ๋อ ฉันได้งาน เฮ้ย นั่นมันแสงอะไรวะน่ะ
สรุปงานอะไร
มึงใครเนี่ย แล้วมึงโผล่มาจากทีวีได้ไง
อ๋อ ฉันชื่อฟ้าใส
แล้วเองได้อยู่จักรวาลนี้หรือเปล่า
บอ
แล้วมึงมาจักรวาลอะไร
มาจากจักรวาลแพท1199
แล้วมาทำมะเขือพวงอะไร
ให้พูดจริงๆไหม
เออ เอาจริงๆ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆ ฉันก็วาร์ปมาอยู่จักรวาลเนี้ย
อ๋อ โอเค
แล้วสรุปเองได้งานอะไร บอกมาซะ ก่อนที่ฉันจะไปบรรจุกระสุน นี่เมียเองใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมียมึงดุจังวะ มึงอย่าอยู่เลย
เฮ้ย ม่วง ใจเย็นๆหน่อย
อ๋อ โอเค แล้วไป
เฮ้ย ไอ้ฟ้าใส
อะไรเหรอ
มึงต้องพูดให้ดีๆนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงพูดไม่ดีแล้วก็ มึงโดนเมียกูแน่นอน
อ๋อ โอเคครับ สรุป มึงได้งานอะไร ไอ้ลาย